อยากให้น้องเนี่ยรีบให้โอกาสตัวเองก่อนจริงๆก่อนที่จะขอโอกาสจากใครอะไรเงี้ย
ค่ะ ไม่ใช่แค่ว่าเราสวยแล้วมันจบ การเป็นนางงามคือมันต้องทำอะไรให้สู่สังคมด้วย แล้วก็รวมไปถึงการเป็นภาพลักษณ์การเป็น inspiration ให้กับคนรุ่นต่อๆไป
ค่ะ
ของตัวจังหวัดด้วย อันนี้ก็อาจจะฝากเข้มงวดขึ้นนิดหนึ่ง จริงๆเขาอาจจะมีการให้ทีมงานเนี่ยเช็คแล้วแหละนะคะสำหรับ background ของผู้เข้าประกวดในแต่ละคนในแต่ละจังหวัดนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าอะไรบางอย่างเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แบบว่าโหค้นเข้าไปแล้วลึกแล้วเจออะไรขนาดนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถามกรณีที่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
<laughs> จะพูดเมาท์เหรอ
อดีตมิสแกรนด์ประจวบเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้เรามีความคิดเห็นยังไงบ้าง
เออ ได้เห็นประเด็นนี้แล้วไหม ตอนนี้ร้อนแรงมาก
อ๋อ โอ้ยจริงๆอ่ะก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเบลเองเบลก็รู้สึกว่าถ้าเบลเป็นน้องเบบีนะอยากให้น้องเนี่ยรีบให้โอกาสตัวเองก่อนจริงๆก่อนที่จะขอโอกาสจากใครอะไรเงี้ยอยากให้โอกาสตัวเองแล้วก็อย่าไปคิดว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันมันเป็นเรื่องที่มันไม่ดีนะคะเพราะว่าแต่ละคนก็มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบมีสิ่งที่จำเป็น
ค่ะ
แล้วก็เราเลือกที่จะทำแล้วอะเบลเชื่อว่าอะไรก็ตามแต่ถ้าเราเลือกทำมันย่อมดีเสมอ
ค่ะคือเชียร์มองว่าอะไรที่เราทำไปแล้วนะมันมีผลลัพธ์ที่ตามมา ซึ่งก็ต้องยอมรับค่ะว่า sex hater ในประเทศไทยเรายังไม่ถูกกฎหมายเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมิสแกรนด์ของเราก็มีกฎกติกาชัดเจนว่าแบบมันต้องทำอะไรที่มันไม่มันถูกกฎหมาย
ค่ะ
แล้วก็แบบว่าไม่ได้เสื่อมเสียต่อสังคม เพราะว่าอันเนี้ยเป็นเป็น value หลักขององค์กรเราด้วยค่ะที่เราอยากจะส่งต่อสิ่งดีๆเข้าสู่สังคมเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะไม่ตรงบริบท แต่ถามว่าในใน part ของการทำงานอะเชียร์มองว่าโอกาสอะค่ะมันมีอยู่ในทุกๆที่ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะตามหาโอกาสในชีวิตมันมีมากกว่านั้นมากกว่าการประกวดมิสแกรนด์ก็มีค่ะก็ไปอาจต้องไปทำอะไรที่มันเหมาะสมกับตัวเองด้วยก็เป็นกำลังใจให้น้องค่ะ
อะฮะ อะฮะ แต่เขาบอกว่าในฐานะนางงาม เราก็ต้องเป็นแบบคนของสาธารณะ อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่คือคือการเป็นนางงามอะค่ะมันมันไม่ใช่แค่ว่าเราสวยแล้วมันจบ การเป็นนางงามคือมันต้องทำอะไรให้สู่สังคมด้วย แล้วก็รวมไปถึงการเป็นภาพลักษณ์การเป็น inspiration ให้กับคนรุ่นต่อๆไปเชลก็มองว่าตรงเนี้ยอาจจะเป็นจุด
ค่ะ
point หลักของการเป็นมิสแกรนด์ด้วยค่ะ
อะฮะ อย่างกชเบลเองเรารู้ยังไงบ้างในฐานะนางงามเออ
ใน part ของเรารู้สึกว่า เราก็เป็นผู้ได้มงมาแล้วคิดว่าถ้าน้องเข้ามาประกวดมันจะมีผลต่อองค์กรเราไหมกับสิ่งที่น้องเคยทำมาในอดีต
เออคิดว่าก็น่าจะไม่พ้นมือพี่ๆชาวเน็ต <laughs> ค่ะ
เออ
ก็คืออย่างที่น้องเพิ่งมงมาเนี่ยนะคะเบลว่าก็น่าจะเป็นบทเรียนของตัวจังหวัดด้วย อันนี้ก็อาจจะฝากเข้มงวดขึ้นนิดหนึ่งจริงๆเขาอาจจะมีการให้ทีมงานเนี่ยเช็คแล้วแหละนะคะสำหรับ
อืม
background ของผู้เข้าประกวดในแต่ละคนในแต่ละจังหวัดนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าอะไรบางอย่างเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แบบว่าโหค้นเข้าไปแล้วลึกแล้วเจออะไรขนาดนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะฝากด้วยนะคะว่าในรอบต่อๆไปจังหวัดอื่นๆอะไรเงี้ยก็อาจจะมีการตรวจแล้วก็เช็คให้แบบ
อะฮะ
อ่า
มากยิ่งขึ้น
แล้วก็จะไปมองไงหลายคนมองว่าเขาทำเพื่อเขาต้องเลี้ยงชีวิตนะวันนั้นแม่ป่วยพ่อไม่มีอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เรามองยังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
อืมจริงๆก็ทุกคนมีสิทธิ์เลือกนะมีสิทธิ์ทำแล้วก็อย่างที่เบลบอกค่ะสิ่งที่เราเลือกทำแล้วอะมันมันก็ต้องมีผลที่มันตามมาอย่าไปโทษตัวเองอย่าไปมองว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไร้ค่าหรือว่า มันจะไม่ได้รับโอกาสจากสังคม อย่าลืมว่าเราไม่ได้ทำร้ายใคร เราไม่ได้ฆ่าใคร
อะฮะ อะฮะ
แล้วเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนด้วยซ้ำ
ค่ะใช่
อะฮะ
มอบความสุขให้กับคนดูด้วยซ้ำอ่ะสำหรับเบลนะนะคะ
อ่า
แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่เรากำลังจะมองหาหรือต้องการเติบโตในเส้นทางใหม่เนี่ยที่น้องเขาเลือกเดินเนี่ย มันด้านเป็นบริบทของคำว่านางงาม
อา ใช่
ก็ต้องยอมรับว่าคำว่านางงามเนี่ยจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กให้กับเยาวชน จะต้องสามารถพูดแล้วมีอิทธิพลต่อคนหมู่มากให้ได้
ค่ะ
แล้วก็ก็ต้องพูดตรงๆว่ามี story background ที่ค่อนข้างที่จะขาวสะอาดที่สุด
อ่ะ
อ่า
นั่นนี่นะคะ
อะฮะ ก็แปลว่าการเป็นนางงามมันต้องรักษาภาพลักษณ์มาอันดับแรก
ใช่
รักษาภาพลักษณ์ให้กับองค์กร
ใช่ไหม?
ก็คือจริงๆถ้า Sex Creator ถูกกฎหมายเนาะอนาคตก็อาจจะประกวดได้ค่ะในความรู้สึก
ไม่ได้แบบอยากจะให้น้องแบบไปโทษตัวเองหรือว่า
อืม
มัวแต่แบบบอกว่าเออสังคมไม่แบบไม่ไม่ไม่ให้โอกาสหนูเลยหรออยากขอโอกาสครั้งใหม่จังเลยอะไร
อะฮะ
เออเออ
เงี้ย ก็อยากจะบอกว่าโอ้ไม่มีใครไม่ให้โอกาสหนูเลยลูกนะคะ จริงๆเรามีอีกหลากหลายสายงานยังมีหลากหลายอาชีพเยอะแยะมากมายเลย แค่กฎตรงเนี้ยขององค์กรเนี้ยอาจจะไม่ตอบโจทย์แล้วก็ไม่ได้เป็นไปกับสิ่งที่ที่เราแบบมองไว้ตรง
อ่ะ อ่ะพี่ถามดิว่าในกฎที่ตอนก่อนไปสมัครมันมีไหมว่าห้ามอาชีพหรือว่าห้ามทำอะไรมาเสื่อมเสียหรือไง
เออ
มีมีนะคะในในที่หนูได้อ่านในเนี้ยค่ะสัญญาจังตั้งแต่จังหวัดอะค่ะคือจริงๆตอนสัญญาจังหวัดก็จะมีให้เซ็นอยู่แล้วค่ะว่าเราก็ต้องมีแบบเอ่อพฤติกรรมเหมาะสมแบบว่าอ่ะไม่ได้ผ่านการสมรสอะไรแบบเนี้ยค่ะซึ่งมันก็จะมีกฎกติกาบอกเนาะแต่ละจังหวัดต้องบอกว่าจริงๆการประกวดจังหวัดมันแยกกับการประกวดระดับประเทศนะคะซึ่งมันเหมือนกับว่าอันเนี้ยก็เป็นสิทธิ์ของจังหวัดว่าจะเลือกใครมงมาพอทีนี้มงมาปุ๊บส่งต่อมาที่องค์กรแกนใหญ่ของเราเขาก็อาจจะมีขั้นตอนในการคัดว่าอ้าวแบบนี้มันผิดกฎผิดอะไรขององค์กรใหญ่ด้วยแบบเนี้ยค่ะ
อ่ะมันมีว่าอะไรบ้าง แสดงว่าเราสองคนมองว่าการสู้ชีวิตไม่ผิดแต่วิธีที่สู้มันอาจจะสังคมอาจจะยังไม่เปิดรับ
ใช่ค่ะสังคมอาจจะยังไม่เปิดรับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าคนรอบตัวเบลมีหลายคนนะคะที่ทำอาชีพนี้
อ่ะ
อืม
อะฮะ
ซึ่งเขาก็ภูมิใจในในอาชีพที่เขาทำนะ
ค่ะ
เบลถึงได้อยากบอกน้องว่าการทำอาชีพนี้ไม่อยากให้ไปโทษตัวเองว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันมันผิดและเราจำเป็นต้องทำเพื่อพ่อแม่เพราะสุดท้ายแล้วถ้าเราเลือกที่จะพูดข้อนี้ดังนั้นเรามีอีกหลายอาชีพมากมายเลยที่เราจะทำเพื่อ
ใช่
อะฮะ
เลี้ยงพ่อแม่เราอย่ามองว่าเอ้ยเราไม่มีโอกาสเราไม่มีทางเลือกจริงๆจึงทำเพราะว่าโอ้ถ้าคนที่พูดว่าไม่มีทางเลือกอ่ะก็ไปเป็นโจรแล้ว
อืม
แต่อาชีพนี้มันไม่ได้แบบทำร้ายใคร
อ่ะเป็นไงพี่ถามทั้งสองคนแบบตรงๆเลยคิดว่าการที่เขาทำอาชีพนั้นมันเหมาะสมกับการที่จะมาเป็นนางงามไหมกับบริบทนางงามเราคิดว่ายังไง
ค่ะ ก็อย่างที่เราบอกไปค่ะว่า
ทุกอย่างเป็นกฎ
เส้นทางที่น้องเลือกเดินนะคะกับบริบทขององค์กรนางงามกฎเนี่ยเรามีอยู่แล้วในทุกๆที่ในทุกๆบริษัท
ค่ะ
ที่นี่ต้องการรักษาภาพลักษณ์แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีเนาะให้กับเยาวชนให้กับประเทศไทยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะไม่เหมาะสำหรับอนาคตที่ หนูมองไว้ว่าหนูอยากจะมาเป็นนางงามเพื่อใคร
อ่า
อะฮะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกว่าถ้า sex creator มันถูกกฎหมายในประเทศไทยวันนั้นเวทีเราก็อาจจะเปิดรับเช่นเดียวกันแต่ตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยประเด็นมันอยู่ที่ว่ามันยังอาจจะไม่ถูกกฎหมายในไทยเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ยังไม่ตรงตามบริบทของเวทีอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะแต่อย่างน้องเอง
จริงๆเราได้คุยกับบอสไหมเพราะหลายคนตอนนี้เสียงมันแตกว่าทำไมถึงไม่ให้โอกาสน้องทั้งที่น้องอยากจะมีอนาคตที่ดีกว่ามีอาชีพที่มั่นคงอยากจะอยู่ในภายใต้เป็นลูกของบอสอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้กชเบลกับมิเชลมองไง
ค่ะ โอ้จริงๆดีใจนะ เพราะว่าตอนนี้เบลก็เหมือนแบบเป็นคนหนึ่งแล้วอะ โดมิโนตัวหนึ่งขององค์กร เรารู้สึกว่าพอเราได้เข้ามาอยู่เนี่ย เราเห็นอะไรเยอะแยะมากมาย เราก็ดีใจที่คนภายนอกมองเข้ามาแล้วรู้สึกรักบอสแบบที่เรารักนะคะ แล้วก็องค์กรเรามันแข็งแรงแล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
พอมีคนอยากเข้ามา ก็รู้สึกอยากอยากขอบคุณ
ใช่
นะคะ แล้วก็อยากจะฝาก ถึง
น้องๆอ่ะ
ถึงในเรื่องของอาชีพ Sex Creator เพิ่มอีกสักนิดนึงแล้วกันว่าจริงๆ
ค่ะ
ถ้าในอนาคตอะค่ะมีในเรื่องของสิทธิประกันสังคมในเรื่องของสิทธิการรักษาพยาบาล
ค่ะ
หรือว่า
สวัสดิการต่างๆค่ะ
ความคุ้มครองที่ถ้าเทียบเท่ากับอาชีพอื่นๆน่ะตรงนี้ก็จะดีมากๆเลย
อืม
เพื่อให้ในเรื่องของมนุษยธรรมอย่างเงี้ยค่ะมันเท่ากัน
ค่ะ
แสดงว่ากชเบลมองว่าถ้าสนับสนุนให้มันเป็นอาชีพที่ถูกกฎหมายมีสวัสดิการพร้อมมันก็ควรจะเป็นอาชีพที่เป็นอีกหนึ่งอาชีพ
ก็จริงๆมันก็เป็นหนึ่งอาชีพนะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบ
ไม่ได้แบบ
ไม่ได้ผิดอ่ะเบลว่ามันไม่ผิดอ่ะเออแล้วก็
ใช่สำ ใช่ค่ะ
แต่คนมองว่ามันขัดกับศีลธรรม
ไม่ได้อยากให้คิดว่าอาชีพนี้มันต่ำต้อยใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่คนมองว่าขัดศีลธรรมความเป็นวัฒนธรรมไทยตรงนี้กชเบลมิเชลมองยังไง
ก็อาจจะยังไม่ตรงกับเอ่อในวัฒนธรรมบ้านเราอย่างนี้ละกันค่ะเพราะว่าอย่างต่างประเทศก็ยังเป็นก็เป็นที่ยอมรับแล้วก็มันก็ไม่ใช่อาชีพที่มันอาชีพที่ไม่มีเกียรติแต่ณตอนเนี้ยเราพูดถึงณปัจจุบันคือมันยังไม่ถูกกฎหมายแค่นั้นเองค่ะมันเลยไม่สามารถที่จะมาเข้าสู่ระบบของเวทีได้ค่ะ
อืม
จริงๆต้องบอกว่าเวทีมิสแกรนด์ค่ะเป็นเวทีของโอกาสอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะทำอะไรเป็นอะไรขอเพียงแต่ว่าคุณเป็นคนดีทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายคุณก็สามารถมาเป็นนางงามไขว่คว้าหาโอกาสได้เพราะนี่คือเป็นเวทีแห่งโอกาสและเป็นบันไดไปสู่ความสำเร็จ
อะฮะ
ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยอย่างเงี้ยน้องก็ได้รับโอกาสแล้วก็มีประสบการณ์ประสบความสำเร็จซึ่งจริงๆมันก็คือคนที่จะต้องมาเล่า storytelling ขององค์กรได้แบบนี้ด้วยค่ะ
แต่ตอนล่าสุดบอสโพสต์ว่าจะให้มาหรือไม่ให้มาตรงนี้มัน
อยู่กับพี่หนุ่ม
ให้ให้พี่ดู
ขึ้นอยู่กับพี่หนุ่มตัดสินใจอ่ะหนูเห็นละ
เออมันเริ่มมันเริ่มแบบ สังคมเริ่มไขว้เขวเมื่อวานออกจดหมาย
เออ
ค่ะ
ว่าห้ามแต่พอวันนี้ตอนบ่ายออกรายการเสร็จให้มาหรือมาตรงนี้เรารู้สึกยังไงกับใจบอส
โดยโดยส่วนตัวเออจริง
ยังคุยกับพี่มีอยู่เลยค่ะว่า
ยังไงวะ
เออเอาดีดี
เออ
เดี๋ยวถ้าให้สัมภาษณ์เนี่ยก็แล้วแต่บอส
ค่ะ แล้วแต่บอส
อ๋อเตรียมเหรอเตรียมรับเตรียมเตรียมรับเหรอเตรียมรับโทรศัพท์
เหมือนกันใช่เราก็บอกว่าแล้วแต่บอสเหมือนกันเพราะบอส
แล้วแต่บอส
เออ
บอกว่าแล้วแต่พี่หนุ่ม
ใช่
ถ้าบอส
แต่เราก็
หนู
happy เราก็
ส่งให้บอส
ก็แล้วแต่
happy
ตัดสินใจ
บอส
เนาะ
แล้วแต่บอสเพราะว่าเชลเข้าใจบอสนะเพราะว่ามันคือกระแสสังคมเนาะเราไม่รู้ว่ากระแสสังคมจะไปในทิศทางไหนซึ่งมันมันไม่มีคำว่าแบบถูกผิดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพียงแต่อย่างที่ย้ำอย่างเดียวเลยคือมันอาจจะยังไม่ถูกกฎหมายแค่นั้นเองเลยอันเนี้ยก็ต้องดูว่าจะผู้ใหญ่เขาตัดสินใจยังไงละกันค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกเลยนี่คือเวทีแห่งโอกาสค่ะ
เออ
ใช่ใช่ค่ะ
มิเชลรู้สึกไงกับการที่ตอนเนี้ย จะให้กลับมาหรือจะไม่ให้กลับตรงนี้เรารู้สึกยังไง
รู้สึก เอ๊ะ รอติดตามด้วยเหมือนกัน
อ่าน่าสนใจ
รู้สึกแล้วแต่บอส
ค่ะ
เออไม่งั้นพี่อยากให้